ไปประเด็นหนึ่งเนอะ
ครับ
หลายคนเป็นห่วงซูเปอร์โซนิกซัมเมอร์โซนิก
Summer Sonic
บิวกิ้นดันป่วยอะไรอย่างเงี้ยจะ
ครับ ครับผม
กระทบกับงานแผนซ้อมอะไรต่ออะไรไหม
คือที่จริงพีว่ามันไม่ได้กระทบขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวเราสองคนแล้วก็ทางทีมด้วยเรา plan เตรียมการซ้อมเนี่ยมาเป็นเดือนละหลายครั้งแล้วด้วยตอนนี้ก็น่าจะ 80 80 90% ได้แล้วครับผมมันเหลืออีกประมาณแบบ wrap up สัก 2-3 รอบ 3-4 รอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถามว่ากระทบไหมอาจจะมีกระทบบ้างแต่เป็นในส่วนน้อยเพราะว่าที่จริง 3-4 ครั้งเนี้ยมันเหมือนเป็นครั้งที่เป็นครั้งแบบทวนนะครับผมแต่ที่เราซ้อมจริงๆกันมาคือมันก็
ก็คือ
80-90% มาแล้วครับ
โชว์ก็คือเตรียมพร้อมไปเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
กังวลว่าเขาจะหายทันไหมที่จะไปงานใกล้ถึงแล้ว
หายทันอยู่แล้วเขาเก่ง คนนี้เขาเก่ง
อย่างหลายคนมันจะมีแบบความกระทบแบบลองโควิดเสียงหายตอนร้องเนี่ยเราเป็นห่วงเขาไหมคะว่าอาจจะไม่เต็มที่
ก็เป็นห่วงนะครับผมเพราะตัวเราเองเราเคยเป็นเราก็รู้สึกว่าเราก็มีผลกระทบเหมือนกัน 2-3 วีคที่ผ่านแบบหลังจากที่เราหายอะไรเงี้ยเราก็ยังจะมีแบบไอบ้างเราจะมีอาการแบบเหนื่อยอ่อนแบบเหนื่อยล้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ บิวกิ้นก็อาจจะมีแต่ว่าก็เราไปทำเราไปเป็นคู่อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วครับผมถ้าเขาไม่ไหวยังไงเดี๋ยวพี่ก็ต้องช่วยอยู่ครับผม
แต่สภาพจิตใจก็เป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้ได้คุยไหมเพราะแบบเขาค่อนข้างขี้นอยเนาะ
ช่วงนี้อัปเดตอาการเขาบ้างไหม
เขาก็ขี้นอยนิดนึงแหละครับผมเขาก็เป็นห่วงคนรอบข้างเขาด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ อยากจะรับผิดชอบต่องานทั้งหมดที่เขารับมาด้วยอะไรเงี้ยครับผมเขาก็น่ารักครับแล้วก็อาการเขาตอนนี้ก็เมื่อ 2-3 วันก่อนก็มีไข้สูงเลยแล้วก็ไอเยอะมากแต่ว่าวันนี้ล่าสุด
ขึ้นเลย
รู้สึกจะไม่ค่อยไอแล้วแล้วก็ไข้ก็ลดลงแล้วด้วยครับ
ส่งของเยี่ยมไหม
ส่ง
อะไรนะ
ส่งของเยี่ยมไหม
กำลังใจส่งเป็นกำลังใจ
ส่งใจให้ทุกวันเงี้ยเหรอ
แล้วอย่าง ตอน
แต่เขาจะแบบไอไงเขาจะไอ I love you
แล้วตอน
I love you I love you นี่ส่งไปเป็นเสียงหรือส่งไปเป็นตัวอักษรผ่านไลน์
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
แล้วอย่างตอนนี้เขานอยเรื่องคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างตอนนี้เขาเริ่มหายนอยยังคะ
เขาก็น่าจะดีขึ้นแล้วมั้งครับแฟนๆทุกคนเนี่ยที่จริงพี่ๆตรงนี้มากกว่าที่ให้กำลังใจเขามากๆเลยพี่เห็นคลิปด้วยว่าแบบไปร้องเพลงกันนะยิมแพกอะไรอย่างเงี้ยที่จริงว่าแฟนๆหลายๆคนให้กำลังใจเขาตัวเพลงให้กำลังใจพี่ว่าตอนนี้เขาน่าจะเลิกนอยแล้วน่าจะแบบหายเหนื่อยแล้วด้วยแล้วก็ที่จริงพี่ว่าการที่เขาเป็นอย่างเงี้ยก็เขาก็อาจจะได้พักด้วยไงหมายความว่าในช่วง7 วัน 10 วันที่เขาต้องอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะได้พักผ่อนไปด้วยครับ
เรียกว่าเขาก็แบบว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแฟนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงมาก
ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆครับใช่ครับผมเขารับยาเต็มที่แล้ว
แต่เรียกว่าเชื่อว่า Summer Sonic เขาไปทันแหละ
ไม่เอา
ไปทันครับ
อ๋อโอเคแล้วก็โชว์เชิร์คือไม่ต้องเป็นห่วงถูกไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผม
คู่เรา เตรียมไปเต็มที่
แบบแน่น
อันนี้ prop
คุณไม่อยากพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวคนคาดหวัง
แน่นนี่คือโชว์หรือว่าชุดเรา
ชุด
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 โชว์ด้วยโชว์ด้วย
เตรียมไปกี่ชุดก่อน
ไม่ที่จริง ไปดูเอาดูดีกว่าเซอร์ไพรส์ครับผม
ในเรื่องของโชว์เราคือแบบว่าความเซอร์ไพรส์หรือความอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ซ้อมมามันเป็นยังไงบ้าง
คือด้วยความที่โชว์มันไม่ได้ยาวมากอะไรเงี้ยครับผมเราก็พยายามจะใส่ทุกอย่างให้มันให้ได้มากที่สุดให้ลิงก์กับความเป็น Summer Sonic ด้วยให้ลิงก์กับความเป็นตัวเราสองคนด้วยมันก็มีอะไรที่ต้อง balance หลายอย่างเลยครับผมก็คิดว่าน่าจะถูกใจมั้งครับ นนี้ไม่กล้าบอกเหมือนกันครับผมก็ให้แฟนๆบางคนแบบว่าคอมเมนต์กันมาครับ
เห็นว่าเร็วๆนี้ก็เตรียมบินแล้วเนาะ
ใช่ครับใกล้แล้วครับ ก็ยังไงก็ฝาก คอนเสิร์ต Summer Sonic ด้วยนะครับผมเป็นทั้งพีแล้วก็บิวกิ้นด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้บิวกิ้นไม่มาก็ยังไงฝากคอนเสิร์ตของเราสองคนด้วยนะครับวันที่ 20 นะครับผม Summer Sonic ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่พี
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่กล้องนี้หน่อยจ้าพี่พี